สวัสดีค่ะ 你好
นี่แฮ
안녕하세요
ไอซี
Hello วันนี้มาพบกับช่อง
เอฟวีน้องแก้มหอมค่ะ
FC น้องแก้มหอมนะคะ วันนี้น้องแก้มหอมจะมาทำอะไรเอ่ย
ทำหน้ายักษ์ค่ะ
ไหนทำยังไงเอ่ย นี่นะคะ คือตัวอะไรคะ รู้จักไหมคะเพื่อนๆอุ๊ย
ตัว ยักษ์
อ๋อแล้วดูมันทำหน้ายังไงคะลูก
อย่างนี้
อุ้ยเหมือนไหม เฮ้ยเพื่อนๆดู <laughs> เพื่อนๆดูนะ น้องแก้มหอมทำหน้าเหมือนไหมอ่ะ <laughs> เอามาชูอีกข้างสิ เอามาชูอีกข้างสิเนี่ย มันมีสองตัวหนูชูหนึ่งตัวเดี๋ยวแม่ชูหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวทำใหม่นะหนึ่งสองสาม เหมือนได้ยังเฮ้ยเอามาไว้ข้างๆหน้าหนูเนี่ย เอาไว้ข้างปุ่นข้างปุ่น เนี่ยเอาแหนบหน้าอย่างเงี้ย เหมือนไหมเหมือนแล้วยัง มันคือตัวอะไรคะเพื่อนๆรู้จักไหม
ตัวยักษ์
หนูลองทำหน้าให้เหมือนมันสิ มันทำคิ้วด้วยนะ คิ้วมันชนกันด้วยนะ เอา ทำไม่ได้หรอก มันคือตัวอะไรเนี่ยบอกแม่ก่อนสิ
ไม่ใช่ยังหนูขอดู
เพื่อนๆรู้จักไหมคะ มันคือตัวอะไรเอ่ย คุณแม่ไม่รู้จักเลย
ยังไงเกียวเขาขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ ทำหน้าอย่างนี้นะคะ ดูเหมือนไหมคะ
เหนียน
โอ้เพื่อนๆชอบไหมคะ ตัวอะไรเนี่ย คอมเมนต์ใต้รูปภาพด้วยนะคะ
ตัวยักษ์ค่ะ
ตัวยักษ์ โอ้ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ให้น้องแก้มหอมด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
นี่
บาย